สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยดีนะครับ หลังจากที่เราได้ออกไปถ่ายทางช้างเผือกกับโบสถ์จมน้ำที่สังขะกันมาแล้วนะครับ คราวนี้มาดูขั้นตอนการ process กันบ้างนะครับสำหรับรูปนี้ผมจะอธิบายกระบวนการ process นะครับ ทางช้างเผือกให้มันชัดได้ยังไงนะครับ แถมด้วยการซ้อนภาพที่เราได้ทำการ paint ไฟทางด้านหน้าโบสถ์แล้วก็ข้างๆโบสถ์นะครับ เราจะมาซ้อนกัน กระบวนการทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเปิดภาพขึ้นมานะครับด้วย Photoshop เมื่อเปิดออกมาแล้วปกติผมจะดูส่วนของการตั้งค่าเลนส์ก่อนนะครับ มาคลิก Enable Lens Profile Correction มาดูว่าเออโดยรวมแล้วเมื่อ Enable แล้วเนี่ยภาพเป็นยังไงบ้าง โดยปกติแล้วเนี่ยเวลา Enable ขอบขอบภาพมักจะสว่างกว่ากลางภาพนะครับ ดังนั้นเราต้องมาแก้ Vignette นิดนึง แก้ค่า Vignette นะครับ ไม่ให้ขอบขอบนี้มันสว่างกว่ากลางภาพลองปรับดู โอเคนะครับ ต่อมาก็ remove chromatic aberration เพื่อความคมชัดของภาพ ต่อมานะครับก็มาปรับในส่วนของ Basic เราก็มาดูค่า White Balance ก่อน ลองกวาดดูนะครับ หาค่าที่ถูกใจ เอาดูที่มันดูเป็นธรรมชาติ ลองค่อยๆ กวาดดูนะครับ โอเค ผมรู้สึกว่าค่าที่ สามพันสี่ร้อย ถูกใจที่สุด จากนั้นมาดูค่า tint ลองกวาดดูก่อน ผมว่าค่าศูนย์ดีที่สุดนะครับ ต่อมานะครับก็มาปรับในส่วนของแสงกัน ลองเพิ่ม exposure นิดนึง เพิ่มความสว่างให้กับภาพ ปรับ contrast ขึ้นเล็กน้อยนะครับ โอเค เพิ่มค่าไฮไลท์อีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ภาพสว่างขึ้น ลองดู โอเค ประมาณนี้พอแล้วนะครับ ต่อมาก็คือลองกวาดค่า Shadow ดู ถ้าเพิ่มหรือลดแล้วเนี่ย มันมีผลดีกับภาพยังไงบ้าง ผมดูแล้วไม่ดีทั้งคู่นะครับ ก็เลยไม่ไปแตะมันดีกว่า ต่อมาก็คือปรับค่า white กับค่า black สลับกัน เพื่อเพิ่มความเปรียบต่างให้กับภาพ ลองดูนะครับ สมมติว่าผมปรับไปสัก สิบแปด ปรับค่า black มาที่ สิบแปด โอเค ก็จะพบว่ามีความเปรียบต่างในภาพเพิ่มขึ้น สุดท้ายก็มาปรับค่า clarity เพิ่มนิดนึงนะครับ ต่อมามาปรับในส่วนของ curve กันบ้าง ขออธิบายเรื่องของคำสั่ง curve นิดหนึ่ง คำสั่ง curve นั้นน่ะนิยมใช้ในการปรับแต่งโทนสีให้กับภาพ นอกจากนั้นมันยังสามารถสร้าง contrast ให้กับภาพได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ซึ่งจริงแล้วในโปรแกรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี preset ให้อยู่แล้ว เราลองดูก่อนนะครับ ก็จะเป็น medium contrast แล้วก็ Strong Contrast แล้วแต่เราจะหยิบ preset มาใช้เลยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมยังไม่ใช้ preset ละกันนะครับ ใช้วิธีของตัวเองก่อนนะครับ ก็คือปรับเป็น S curve นะครับ เป็นการเร่ง contrast เริ่มด้วยการคลิกที่จุดแรกก่อน แล้วก็คลิกจุดต่อมา คลิกค้างไว้แล้วดึงขึ้นนะครับ มันก็จะเป็น S curve จะสังเกตได้ว่าทางช้างเผือกเริ่มชัดขึ้น ต่อมาก็มาปรับเพิ่มความคมชัดให้กับภาพนะครับ ในส่วนของ Sharpen นะครับ ซึ่งปกติแล้วในส่วนของ Sharpen ในการปรับภาพแนว Landscape นะครับ ผมจะใช้ค่อนข้างเยอะนิดนึง ปกติถ้าภาพไม่ได้มี noise อะไรมาก ผมปรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เลยครับ แต่นี้พอดี noise มันเยอะไปนิดนึง ก็ปรับอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบ หกสิบสี่ ก็พอนะครับ ต่อมาก็คือเราจะมาลด noise กันนะครับ ก่อนลด noise เราก็ซูมดูนิดนึง โอเคนะครับ ดูในส่วนของ noise ลองปรับดูนะครับ ค่อยๆกวาด กวาดแล้วก็หยุดแป๊บหนึ่งให้เครื่องมันประมวลผลนิดหนึ่งนะครับ กวาดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ แถวแถวย่านนี้ดีละ โอเค สัก สามสิบหก จากนั้นมาปรับค่า Luminance Contrast ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ จะได้ความคมชัดกลับคืนมา โอเค เสร็จแล้วภาพรวมนะครับ จากนั้นเราจะมาปรับเฉพาะที่กันนะครับ โดยใช้ Adjustment Brush ครับ ปรับค่า Flow มาสักประมาณ ห้าสิบ ก่อน ต่อมาก็มาปรับค่าอื่นๆคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะงง เพิ่มค่า exposure ไว้นิดหนึ่ง จากนั้นมาระบาย การระบายก็คือเราจะระบายที่บริเวณทางช้างเผือกก่อน ก็คือให้จิ้มเอานะครับ อย่าไประบายเป็นปื้ดนะครับ เดี๋ยวมันจะดูเป็นทางดูไม่ค่อยธรรมชาติ ก็จิ้มจิ้มเอานะครับ ปรับบัตรตามความเหมาะสมนะครับ ขยายบัตรให้ใหญ่ก็กดแป้นลอลิงนะครับ ต้องการย่อก็กดบอใบไม้นะครับ คีย์ลัดต่างๆพวกนี้ช่วยได้เยอะครับ โอเค โอเค เมื่อเราบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองมาปรับค่าดู เพิ่มค่าทินเล็กน้อยนะครับ โอเค ทางช้างเผือกก็จะอมชมพูมากขึ้นนะครับ ลองปรับค่า exposure เพิ่มดู โอเค ปรับสลับค่า white กับ black ดูนะครับ ทางช้างเผือกเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นเรามาลด flow ลงเหลือสักประมาณ สิบห้า ก็พอ จากนั้นเราแปลงท้องฟ้าทั้งหมดนะครับ ทำให้ฟ้าเกิดเอฟเฟกต์ทั่วๆ ต่อมานะครับเรา new brush ขึ้นมา คลิกตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ brush อีกอันหนึ่งนะครับ จากนั้นระบายไปในส่วนที่เป็นเมฆกับหมอกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาลด noise กันนะครับ ถ้าเราไม่เห็นนะครับ เราก็มากด mask นะครับ โอเค อันนี้คือแนวที่เรา masking เอาไว้นะครับ อ่ะ ปลด masking จากนั้นซูมดู โอเค เพิ่มค่า noise reduction ค่อยๆเพิ่ม กวาดเพิ่มนะครับ ดูค่าที่น้อยมันน้อยสุดนะครับ โอเค แล้วก็จัดการเรื่อง noise เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเราก็ Open Image ได้เลย โอเค เราได้ภาพจาก เอ ซี อาร์ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดอยู่ใน Photoshop จากนั้นเราทำการ Copy Layer ขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็น Color Dodge นะครับ สีก็จะสว่างขึ้น จากนั้นเราก็จะทำการ masking เพื่อที่จะบังในส่วนที่เราไม่ต้องการใช้ด้านล่างทิ้งไปนะครับ ก็มากดที่ Add Layer Mask นะครับ โอเค เราก็จะได้ masking มานะครับ จากนั้นเอา brush ระบายสีดำในบริเวณที่เราไม่ต้องการนะครับ ระบายซ่อนไป โอเค จากนั้นนะครับลดค่า opacity ลงนะครับ เหลือสักประมาณ สี่สิบ ก็พอ โอเค หากเราต้องการช้างให้มันชัดขึ้นอีกนะครับ เราก็อาจจะ copy layer ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ ช้างก็จะชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่ายิ่งชัดมากน้อยก็จะยิ่งตามมามากเหมือนกัน ต่อมาเราจะเอารูปที่ทำการเพ้นโบสถ์ด้านข้างมาปะทับ แล้วเอาเฉพาะแสงข้างโบสถ์เข้ามาซ้อนกันนะครับ ก็ Hide Photoshop ไปก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าภาพที่เราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมี Metadata อยู่นะครับ เราก็ Copy Metadata นะครับ แล้วก็ Paste นะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นชื่อภาพที่เราจะเอามาซ้อนนะครับ เปิดภาพนี้นะครับ เราก็ได้ภาพที่มีค่าการปรับแต่งเหมือนกัน ทำให้ทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ Open Image โอเค ได้อีกภาพหนึ่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสองภาพนี้มาซ้อนกัน คลิกภาพที่เราเพิ่งทำขึ้นมานะครับ ลากออกมา แยกออกมานะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ Move Tool นะครับ ลากภาพนี้ไปไว้อีกภาพหนึ่ง โดยที่กดแป้นชิปค้างไว้ด้วย การกดแป้นชิปเวลาเราลากไปแล้วเนี่ย ภาพจะทับกันพอดีพอดีเลยนะครับ ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะ ทีนี้นะครับในภาพนี้เราต้องการแค่บริเวณแสงข้างๆโบสถ์ดังนั้นเราจะต้องซ่อนมันก่อน ด้วยการกด Layer Mask แต่ระหว่างที่กด Layer Mask นะครับ ให้กดปุ่ม Option ค้างไว้ด้วยนะครับ ถ้าเป็น พี ซี ก็จะเป็น Alternate นะครับ คลิกเอาไว้ มันก็จะซ่อนทั้งหมด จากนั้นเรามาระบายสีขาวบริเวณข้างโบสถ์เพื่อเผยเฉพาะส่วนที่เป็นแสงออกมา โอเคนะครับ เรียบร้อย โบสถ์ก็จะสว่างไสวดีทีเดียว จากนั้นนะครับ เลือก layer บนสุดนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Shift Option Command E นะครับ หรือถ้าเป็น พี ซี ก็จะเป็น Shift Alternate Control E เมื่อกดปุ่มแล้วนะครับ layer ทั้งหมดจะถูกรวมกันเป็น layer ใหม่ขึ้นมา หนึ่ง layer นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น All ต่อมานะครับเราจะมาแก้เอียงภาพกันนะครับ ด้วยการใช้เครื่องมือ Crop Tool นำเครื่องมือนะครับมาบริเวณมุมของภาพนะครับ แล้วก็จับเอียงซะ ดูให้พื้นได้ระนาบตรงนะครับ จากนั้นนะครับก็จัด Compose ใหม่ ในส่วนที่มันขาดหายไปตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมกันได้ ก็พยายามจัด Compose ให้ดีก่อน แก้เอียงให้เรียบร้อยก่อน โอเค เมื่อได้แล้วเราก็กด Enter โอเค เมื่อทำการแก้เอียงเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็มาใช้เครื่องมือ Polygonal Lasso Tool มา select ในส่วนที่ขาดหายไป จากนั้นใช้คำสั่ง edit แล้วก็ fill แล้วก็เลือกตัวเลือก content เป็น content aware นะครับ แล้วก็โอเค โปรแกรมก็จะทำการเติมพื้นที่ที่ขาดหายไปให้นะครับ จากนั้นก็ปลด selection ให้เรียบร้อย สุดท้ายนะครับ ลองมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งจะเห็นได้ว่าน้อยยังค่อนข้างเยอะอยู่ อันนี้เราก็มาที่ filter นะครับ Camera Raw Filter เราก็จะมาจัดการส่วนที่เหลือกันด้วยการลด noise นะครับ มาส่วนของ noise แล้วก็ลองค่อยๆปรับดู ซูมดูนิดนึง โอเค ภาพเริ่มเนียนนะครับส่วนแสงตรงนี้นะครับ หากไม่ต้องการเราก็มาใช้ brush ระบาย แล้วก็ลดค่า exposure เอาได้ หากยังไม่พอนะครับ ให้เรา new brush มาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ระบายสีทับไปอีกทีหนึ่งโอเค จากนั้นเราก็กดโอเคนะครับ เราก็มาดูภาพรวมอีกทีหนึ่ง หากเราเห็นว่าทางช้างเผือกยังชัดไม่พอนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมได้นะครับ ก็คือ copy layer ขึ้นมา จากนั้นเปลี่ยนโหมด layer นะครับ เป็น color dodge ช้างเผือกก็จะชัดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลองลด opacity ดูนิดนึง ให้เหลือสัก ห้าสิบ ก็พอ อย่าให้มันเยอะเกินไป มันจะดูไม่ธรรมชาติ จากนั้นเราก็มา masking นะครับ ในส่วนที่ไม่ต้องการก็คือด้านล่าง โดยการระบายสีดำลงไปบริเวณที่ไม่ต้องการ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ การ process ภาพทางช้างเผือกนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ